ในคลิปวิดีโอนี้พี่โซเจอร์กับเพื่อนๆจะมาเล่น Roblox ใน map Adopt Me
โอ้แง่อ้าวงงงงง
คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกที่พวกเรามาเล่นใน map Adopt Me ไปดูกันดีกว่าว่าพวกเราจะไปเจออะไรบ้าง ก่อนจะไปดู ถ้าน้องๆชอบคอนเทนต์เกม Roblox ของพวกเรา และอยากให้เราเล่น Adopt Me ต่อ อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราและกระดิ่งสีทอง เวลาลงคลิปจะได้ไม่มาพลาด เม้นหนึ่งก่อนใคร พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย อืมโอ้ สวัสดี น้องๆที่น่ารักของโซเชียลทุกคน สวัสดียามเย็นอีกครั้งโอ้รับตังค์แป๊บเออ
Nice.
วันนี้เป็นวันพฤหัสสีนะแน่วันพฤหัสเกม Roblox นะน้องๆแอบไม่ทราบว่าน้องๆอยากจะได้อยากจะรับเลี้ยงเด็กคนหนึ่งจากโซเจอร์หรือเปล่า โซเจอร์มีเออลูกเทพให้น้องๆเลือกสองตัวอยากจะเลือกตัวไหนน้องๆ
อ้าว
แอปที่มันสลับหน้าแล้วมันเป็นหน้าพ่อกับหน้าลูกสลับกัน <laughs> หน้าเด็กบวมมากในเกมเนี่ยเอาแล้วก็จะไปดูว่าเรามาเล่นอะไรใน Adopt Me เนี่ยก็ต้องประกาศรายชื่อผู้โชคดีก่อนนี่ด้านขวาบนเห็นหรือเปล่านี่น้องผู้โชคดีที่หาน้องมาสคอตเจอ แล้วดูเหมือนว่าจะเป็นน้องคนเดิมจากคลิปที่แล้วด้วยนะโอ้โหตอบไวเหลือเกิน
Impossible.
น้องๆใครที่เข้ามาดูเนี่ยรีบดูดูให้จบห้ามข้ามและหาน้องมาสคอตเร็วๆเข้าก่อนที่จะมีน้องคนอื่นมาแย่งตอบนะรีบๆตอบนะหาให้เจอนะสามตัวเหมือนเดิมรีบๆตอบเร็วอยู่โดนแย่งเอาล่ะเอาล่ะทหารนันทรงเกียรติของโซเจอร์ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Roblox ใน map Adopt Me กันและดูเหมือนว่า map นี้เราไม่เคยมาเล่นเลยและคลิปนี้เราจะมาเปิดประสบการณ์ในเกมนี้ด้วยเราจะมาเดินดูมาทัวร์บ้านหลังใหม่ของพวกเรากัน ตื่นยังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยตื่น ตื่น
แหวแหว
จะสองกู
รำคาญ รำคาญเด็กนี่ว่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้ โอ้ยเหม็นกลิ่นจากแร้อย่างเหลือเกิน
อ่ะเราก็ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเราเลยนะครับเอาว่าคลิปนี้เราจะมาทำเป็นแนวคอนเทนต์เดินทัวร์เกมดูเปิดเปิดโลกเกมก่อนนะแล้วค่อยว่ากันใหม่ว่าจะเล่นต่อหรือเปล่านะเกมนี้มันเล่นได้หลายอย่างเพื่อนๆพวกแกรู้เปล่ามีอะไรให้เราทำเยอะแยะไปหมดเลย
เลี้ยงเด็กเหรอ
ไม่น่าแกก็บวมๆเหมือนกัน
นี่ไง
แก้มมันบวมขึ้นอ่ะเอาละเอาละพวกเรามาเดินทัวร์กันดีกว่านะวันนี้ชิวๆนิดนึงนะแบบเล่น Roblox เดินทัวร์เกมไปดูกันดีกว่าว่าใน map มีอะไรให้เราทำบ้างนะ โอ้เห็นไหมบนป่ะมันบอกว่าฉันเออทั้งหิวทั้งกระหายน้ำอะไรเต็มไปหมดเลยใครหิวข้าวกดกดรูปช้อนช้อนส้อมมาดิมันจะพาเราไปกินข้าวอ่ะเอ้ยเอาเอาจักรยานจากไหนอะ
มาซื้อมา
แหวอย่านะ
อย่าแกล้งเด็ก อยู่กับฉัน
โยนเด็กลงแม่น้ำแบบ
มานี่อย่าแกล้งเฮฟวี่น้อยเออก่อนหลังมา นี่มากินข้าวกันดีกว่านี่เห็นบอกร้านพิซซ่าอยากเข้าร้านมาลูกอยากเข้าร้านพิซซ่ามาลูก โอ้โห ยินดีต้อนรับครับลูกค้าเชิญนั่งก่อนเลยอยากจะสั่งอะไรกินอยากสั่งพิซซ่าหน้าอะไรกินบอกผมได้เลยหรือถ้าขี้เกียจก็ไปทำเองได้นะครับลูกค้า อ่ะขี้เกียจรอทำเองเลยแล้วกันนะทำพิซซ่าอีกนะ
Santa Madonna, no, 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 pineapple in the pizza?
โอ้เชฟ
พิซซ่า
กิสลี่แหม skill ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นเชฟมาก่อนนะ
โอ้ซื้อพิซซ่าหนึ่งบาทอ่ะซื้อซื้อแป้ง นี่ใส่เลยซอสมะเขืออันนี้อะไรวะอันนี้อะไรชีสปะ
ชีส
ไม่ชีสมันมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ยใส่เข้าไปอ่ะแล้วก็รอเปิดอุณหภูมิ หนึ่งพัน องศา
ผมอุณหภูมิ สี่พัน องศาเซลเซียส
มาพิซซ่าให้สัตว์เลี้ยงกินได้ด้วย
อ้าวไปอีกรอบอีกครับ
อันนี้อันนี้อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
เฮ้ย
ลาโอ้พิซซ่าแกเล็กจังเลย
เออก็เด็กตัวนิดเดียวอ่ะ
อ่ะกินนะลูกกินกินกินนะจะได้ไปเที่ยวกันต่อ
รสชาติเป็นไก่เลยเฮ้ยกินเสร็จออกกำลังกายต่อจุกไต
ไป
นี่ดูเนี่ยสัตว์เลี้ยงฉันเนี่ยตอนเข้ามามีน้องมีน้องเอาสัตว์เลี้ยงมาให้ตัวหนึ่ง
โอ้แสงสว่าง
โอ้โห
โอ้พระเจ้า
มันบอกว่าฉันหิวน้ำด้วยไปร้านน้ำต่อ
โอ้
<laughs> และนี่คือร้านน้ำเหรอเนี่ยทำไมร้านอาหารมันไม่แบบรวมน้ำอาหารไว้ที่เดียวกันวะมันต้องแยกวะ
โอ้วินน้ำเลยมึงเนี่ย
โอ้โห
โหน้ำผึ้ง
อะไรเนี่ย
นี่นี่เหมือนอีกโลกหนึ่งเลยนะเนี่ยโอ้โอ้กาแฟสามบาทมันมีตังค์อยู่อ่ากาแฟ
Hey, does anybody want coffee?
ไปซื้อน้ำผึ้งกินเหรอ
โอ้
โอ้ยพึ่งเต็มเลย
ง่วงนอนแล้วอะแล้วแล้วบ้านฉันอยู่ไหนวะ
อ้าวหรือบ้านตัวเอง
เอ้ยนี่นี่มันบอกว่าทางนี้ไปหมู่บ้านเราต้องไปกลับไปหมู่บ้านเรา
ขี่เข้าไป
โอ้โห ทำไมมันต้องเป็นสีขาวด้วยแสบตา
นู่นบ้านฉันอยู่นู่นในเซิร์ฟคนหายหมดเลย
โอ้โหดูหมู่บ้านแต่ละหลัง
ไหนอะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วนี่คือบ้านบ้านของฉันเองบ้านแสนสุขด้านซ้ายมือนี่ครับนี่บ้านผมเข้ามาได้เลยทุกคนยินดีต้อนรับ
ไหนนะ
โอ้โหบ้าน
บ้าน
โอ้โหบ้าน
บ้านบ้านจะดูเออเล็กๆหน่อยนะเนื่องจากว่าไม่ได้มายุ่งอะไรกับบ้านเลย
โอ้โห
มันไม่เล็กๆนะมันเล็กมาก
เออไปเยี่ยมบ้านเอฟบีนี่อยากไปบ้านเอ้ยบ้าน
อ้าว
เข้ากับบ้านเว้นเลยอะ
เอ้ยเอ้ย
ฮะ
นี่นี่ถ้ามีคนเดินเข้ามานึกว่าเด็กโดนถูกทิ้งตายในบ้าน <laughs> เราไปนอนนี่เราไปนอนเหมือนเด็กตายเลย น่านอนดิมันเหมือนตายแล้วอะ
เอ้ยไปดูบ้านคิดลี่กันดีกว่า
ไม่มีอะไรเลยบ้านฉันน่ะ
แต่ว่าคือคิสซี่แบล
โอ้โหโลกโจ้งไม่จากจากบ้านเว้นเลย
ไม่ไม่ต่างกันเลย
เดี๋ยวนี่นี่มันหลังเดียวกันต่างกันอยู่บ้านไอ้บ้านไอ้คิสซี่มีชักโครก
ฮะ <laughs>
ว่า
อ้าวอุ้ยยังดี
ช่วยด้วยแมวหาย
ไปไปบ้านเจอกันดีกว่า
เอ้ยเอ้ย
ตามมาตามมา
เอ้ยเอ้ยลัดดาแลนด์
<laughs>
หมู่บ้านย้ายออกไปหมดแล้ว
หมู่บ้านอยู่ดีดิ
มันวิ่งยังไงอยากจะวิ่งเหลือเกินอ่ะ
ทำไมมันหลังเล็กทุกบ้านเลย
โอ้โหไม่ได้ไปเยี่ยมนาดูบ้านดิ
โอ้
โอ้โห
โอ้ดูดีจังเลยได้อยู่ว้าวเปิดทีวีดิเสียงเราอ้าวอ้าว
โอ้โห อ๋อ
เอาไล่ออกจากบ้านไพรเวซี่ให้เพื่อนมาเยี่ยมบ้านไล่เพื่อนออกจากบ้านเหรอ
ไปเล่นคอมหน่อยเล่นคอมหน่อยว้ากุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกัก อะไรอ่ะเอามาหน้ามาประตูทำไม
ฉันให้เออสัตว์เลี้ยงออกวัวตัวผู้ฉันเล่นคอมแทนละ
ทีวีดูได้ไหมเนี่ย
มีอะไร มีอะไรกินตู้เย็นบ้างอ่ะ
เออเออขังเด็กไว้ข้างในทำไมน่ะ
บังคับนายอาบน้ำให้ด้วยนายอยู่ตรงไหนก็ตามแบบวาร์ปเข้าบ้านเลย
เอ้ยขออาบน้ำหน่อยอาบน้ำบ้านเพื่อนตามสบายแล้วมันเหมือนอยู่บ้านตัวเองเลยเฮ้ยจะอาบเฮ้ย
อาบน้ำ
ขายเพื่อนโผล่มาบ้านไม่มีอะไรไปดีกว่านะเบื่อ
โอ้ยเหม็นเหม็นเหม็น
ไปเที่ยวกันดีกว่าเพื่อนจักรยานซื้อจากไหนเออไอพวกยานพาหนะซื้อจากไหนอะ
อ่าไปที่ลานไปที่ลานรถอะ
นั่นสิ
เห็นทางขวาป่ะสีเหลืองๆอ่ะหน้าบ้านเรา
ฮะโดดโดดตรงเพื่อนอันเดียว
อ่ะ
เอออยู่คนเดียวเลย
<laughs>
อยู่คนเดียวเลย
สันโดษมากเลยเว้ย
โอ้โห
ไม่ต้องการเข้าสังคม
คิดว่าเป็นปราสาทซะอีก
เฮ้ยเอ้ยมีคนมีคนมีคนเฮ้ยเราเราแกล้งยืนมองยืนมองไม่ต้องวิ่งนะมองอ่ะมองตามซูมอ่ะซูมอ่ะซูมซูมมองซูมมองอ่ะ
ไม่สนใจด้วย
<laughs> ไม่ไม่สนใจอ่ะ
อยู่นี่
เฮ้ยสนามเด็กเล่น
เนี่ย
ลูกเล่นอ่ะเมื่อกี้เราลูกเนี่ยเนี่
ไปที่ลานรถ
ยลูกลูกเล่นป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเหวี่ยงให้สุดแรงเลย
เอาเลยเอาเลย
เราเหวี่ยงไงอ่ะ
อะไรอะไร
เราเหวี่ยงไม่ได้เหรอมันมันหมุนได้มันหมุนได้
นี่ไงนั่งแล้วกดซ้ำกด E ซ้ำ
โอ้ย
มันเร็วขึ้นเรื่อยๆ
แล้วมันหลุดแล้วมันบินขึ้นไปเลย
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ยออมออมกับเอ็กดีมาช่วยกดหน่อย
อ๋อมาช่วยกันกดดิมาช่วยกันกดดิ
ฮะ ก็เดินอยู่ในลานรถอยู่เดี๋ยวออกไป
มาเอ็กดีมามานั่ง
เราจะไปดวงจันทร์กันเพื่อนเอียมย้ำเพื่อนช่วยกันกดเอียมย้ำเลยกดย้ำย้ำเลย โอ้ โอ้
โอ้โห
โอ้ ไม่อยากอยากไปสุ่มกาชาดีกว่ามันมีกาชาให้สุ่มใครมีตังค์มามาสุ่มกาชาด้วยกันได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคริสต์มาสเนี่ย
ลงไป
มีกาชาให้เลือกสองอย่างถูกๆกับแพงๆนี่เราเจอจัดของแพงเลยนี่ซื้อเลย
ได้เลยเฮ้ย
<laughs> เอ๊ะคือไปนั่งดิเอาเอ๊ะพี่คือไปนั่งดิ บ้า
ขึ้นรถเลย
โอ้
อะไรวะเนี่ย
เด็ก boxing ใส่แว่นนี่ว่ะยกล้อดิยกล้อดิ
แมวป่วยแล้วอ่ะ
ยกไม่ได้
เมื่อกี้เมื่อกี้มันยกเมื่อกี้ยกล้ออะแกะกล่องแกะกล่อง
ผมอยากไปโรงพยาบาล
แต่อะไร
เอ๊ะได้เหมือนได้เหมือนกินซี่ขึ้นหน่อยเขาขึ้นหน่อยเขาขึ้นหน่อยนั่งเลยปะ
มันขึ้นไม่ได้ต้องให้เด็กนั่งอ่ะ
เออแหละ <laughs> นอนอืดมากเลยตัวเหม็นมากเลยมีอะไรมีอะไรน่าสนใจบ้างเพื่อน โอ้มาไปมาโรงพยาบาลกันทำไมอ่ะมีอาการไม่ดีอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เอ้ยโซเจอร์โซเจอร์มาดิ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 
อะไรอ่ะนี่ห้องเด็กนี่นี่ห้อง
<laughs> เด็กตาย มีเด็กตาย มีเด็กตาย
<laughs> ลูกใครเนี่ยโลเพโลเพโลเพโอ้คุณเพิร์ดดูดูลูกของเราสิ
ตายแล้วเหรอ ตายแล้วอะ
เอ้ยดูดิดูดิดูดิ
อะไรกูแอลเกิร์ลแอปเปิลทองเหรอ
อ๋อ
เออแอปเปิลทอง
โอ้ยมันบอกว่าสัตว์เลี้ยงป่วยไม่ใช่ฉันนี่หว่าสัตว์เลี้ยงผมป่วย
เอาไปให้หมอ
รักษามันทีช่วยด้วยวาง รักษามันที นี่ไงนี่ไง
เหยียบไข่
นี่ไงนี่ไงโอ้เลี้ยงมันลูกเลยเนี่ยน่าสงสารเนาะมีเด็กไม่เอาเรามาทิ้งให้ฉันเอาเอาไปขายทิ้งได้ไหมเนี่ย
ไม
โยนลง่น้ำเลย
pet shop เนี่ยเอาเอามาปล่อยไว้นี่แล้วมาแล้วก็หนีไปเลย
ตัดหางปล่อยวัดเลย
เฮ้ยมีมีมีนี่เนี่ยมีอสลาโตขายด้วย
มีหมาป่าสามหัวด้วย
แอบกินอาหารฟรีด้วยกินเข้าไป
ทุเรศมากเลยเข้ามาในร้านแล้วก็เอาสัตว์เลี้ยงเรามากินอาหารในร้านฟรีทุเรศมากเลย
โอ้
ของร้านไม่เห็นไง
อ่ะกินเข้าไปเยอะลูกเราจะได้รีบหนีออกจากที่นี่กันลูก
กินเข้าไปเยอะเลยเดี๋ยวท้องแตกเลย
ไปรีบออกก่อนก่อนเดี๋ยวรีบเจ้าของร้านกลับมา
อะไรเคี้ยว
อ้าว
ต้องเซ็นห้าบาทเลย
รองเท้าเล่นนะ
ไม่กด cancel ได้
เลิกกอดฉันเหมือนกูมารตามติดได้ไหม
อ่ะโอเคได้นี่นี่นี่
เออมาเร็ว
อ้าวอย่าไม่ก่อฉัน
บินเร็วบินเร็วอุ้ยนานจังเลยอ่ะ
เอ้ยนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวตกเรือเดี๋ยวตกเรือ
เออมันจะพาเราไปไหนอ่ะ
มานั่งมากอกกูทำไมเด็กผี
อัญเชิญเด็กมาอยู่กับฉันมามาอยู่กับฉันมาเลิกไปก่อกวนคนอื่นแล้วละ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
<laughs> ชอบมากเลยเว้ยชอบมากเลยหน้าจีบอย่างเงี้ย
ผี
ตัวเล็กลงมา
ออกเรือได้
ไปเลย
โอ้โหี
ว
เราจะไปไหนกันนะปราสาท
หอคอยมั้ง
หอคอยลอยฟ้า
ว้าว
ที่นี่มีอะไรอ่ะ
เข้าไปแล้วเจอกันอะไรเปล่า
เข้าไป
โอ้
เข้าไปทิมสเก
โอ้โห
โอ้โหโลกแห่งเวทมนต์แฮร์รี่พอตเตอร์วะเนี่ยนี่มันฮอกวอตส์ปะเนี่ย
จะ
จำได้เมื่อก่อนมันจะมียากระโดดสูงอะแล้วเรากินยากระโดดสูงบวกกับไอไอเทเวอรีแล้วมัน stack กันแล้วมันโคตรสูงเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบันจี้จัมป์โอ้ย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 
เอ้ย บันจี้จัมป์
แล้วแล้วเราจะ ถอดเชือกยังไง
อะไรวะเนี่ย
แล้วก็ไปไม่ได้หรอ
นี่อะไรอันนี้นี่ร้านอะไรอ่ะเข้าได้ปะเข้าได้
อะไรอ่ะ
ไอตัวที่มันเกาะหลังอะไอไอตัวที่มันเกาะหลังอะ
ฮอทดอก
Hot dog.
ร้านอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแอปเปิ้ล
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้มีทางลงด้วยวู้
โอ
กินข้าวดอกบนหัวนี่อร่อย
้แฮมมาเริ่มเลยน่ากินเอาอิ่มแล้วงั้นให้สัตว์เลี้ยงกินแล้วกันนะเอากลับไปกินไป
โอ้บ่อน้ำโอ้
เซน
โห
เออออนเซ็นออ้นเซ็นออนเซ็นเมืองไทยอยากไปไหนเปล่าลูก
โอ
อยากไปอยากมากเลย
แม่ตอนนี้แม่อยู่ข้างล่างอะ
แม่แม่ไม่อยู่แม่ไม่อยู่กับเราแล้วลูก
ทำไมอะแม่อยู่ไหน
แม่แม่อยู่ข้างล่าง
ฮะข้างล่างไหนอะ
นั่นลูกไงลูก
นี่มันร้านเลี้ยงไอ้นี่มันร้านเด็ก
อ๋อ
ร้านเด็กร้าน
นี่หว่า
มีอาหารเด็กด้วยอะไปนี่
เด็ก
ครับ
นี่นี่อาหารเด็กป้อนมันเข้าไป
แยกไป
นี่ซ่อนแอบกันดีกว่า
โอ้แพงมาก เฮ้ยอันนี้ซื้อได้อ่ามาดิมาดินี่นี่สีแดงด้วย <laughs> ช่วงนี้ลำบากกันลูกลูกเออนั่งนี่ไปก่อนนะลูกเดี๋ยวพ่อมีตังค์แล้วพ่อจะซื้อรถไฟซื้อเครื่องบินให้ลูกนะลูก
ลูกจะมีเครื่องบินและรถไฟ
โอ้โห โอ้โหฟินเหลือเกินนี่รู้สึกสบายใจโอ้โหไม่เคยรู้สึกดีอะไรมาก่อน
พ่อ พ่อจะเอาเงินตราให้เจ้าใช้นะลูกรอก่อน
โอ้โหขอล้านหนึ่งเลยนะพ่อ
ไอ้รถไฟเครื่องบินที่บอกนี่คือของเล่นนะลูกไม่ใช่ของจริง
อ่าดื่มนม
โอ้ยสายโอ้ย
ลูกบุญรูให้พ่อดูหน่อยลูกเล่นเล่นบุญรูให้พ่อดูหน่อย
ยายา
อ่าได้เลยจัดให้
บุญรู
เป็น
อะ
มี obby ให้โดดด้วย มี obby นี่ข้างหลังนี่
ออฟฟี่อีกแล้วเหรอ โอ้โหเอ้
โอ้โห
โอ้โห
นี่เราเราเราห้าวเราเราไป
กี่ดาวแล้ว
โอ้โหกี่ดาวเนี่ย
เอาเลย
โอ้โห
เอาเลย
ทางนี้ก็
โอ้โห
จะขนาดไหนวะธรรมดาน้องโอ้ ธรรมดาธรรมดาโอ้
มันโดดติดหัวเอ้ย
เฮ้ยอย่าแบกเยอะอย่าแย่งกันโดด
โอ้ my god โอ้
จะ โดดก็โดด เอ้ยเหยียบหัวทำไม เอ้ยอย่าดันดิ
อย่าดังดิ
แล้วดูด่านถัดไปดิโอ้
โอ้ยติด
my god
โอ้ยใครไม่โดดอ่ะ
มันยากแค่ตรงนี้แหละมันยากแค่ตรงคนมันเบียดกัน
ไอโซเจอร์มันไม่โดดอ่ะ
เลย
เฮ้ย
toxic
toxic เหรอฮะ
เออแล้วก็เด็ก boxing กันเลย
ไอ้พ่อ
มันมีปิงเกาะกินผลประโยชน์ฉันอยู่เมื่อกี้
ไปอะ
ไม่นุกเลยมีอะไรน่าทำอีกเปล่าอยากได้ความท้าทายอ่ะอยากดีขอจักรยานนะ
ไม่ให้
อยากปั่นแหละมันปั่นไม่ได้อ่ะ
ตัวซื้อเองดิ
ร้านอยู่ในร้านรถใช่ไหมโอ้อยากซื้อเครื่องบินอยากซื้อรถแต่ไม่มีตังค์มีอยู่ร้อยบาท
โอ้ โห
สี่พันคือมีสี่พันเวล
ยกล้อ ยกล้อลูก
โอ้โห
พ่อยกล้อเราโอ้โอ้โอ้
อ่าเดี๋ยวนะ
จักรยานขับยาก
โอ้จะขับยากเกินจักรยาน
โรงเรียนอยู่ตรงกลางเลยเนี่ย
เออโรงเรียนโรงเรียนไหนไหนไปเรียนกันดีกว่าลูก
เฮ้เฮ้เฮ้
เอา
ทีละพอมาดิ
เอาเข้าห้องปกครองเหรอ
โรงเรียนบ้านใครเขามีที่ที่ฝึกหมาโรงเรียนฝึกสัตว์โรงเรียนด้วยวะหมามันดุมันวิ่งไปกัดเด็กขึ้นมา
เขาให้สัตว์เลี้ยงนอนนะ
ฉันนอนได้ฉันตัวเล็ก
เฮ้ยดูดูดูตรง กระดานดิ
ลูกนั่งตรงนี้นะลูก นี่มันนี่มันเรียนพิเศษไหมเนี่ย
ไม่มีใครเรียนพิเศษเลยผมเรียนอยู่คนเดียว
ไม่มีใครมาเลยเลยงั้นแกเอาเกรดเอไปแล้วกันนะ
เรื่องตรงนี้คืออะไรอ๋อสถานรับเลี้ยงเด็กดีหว่า
โอ้ที่รับเลี้ยงเด็กอ้าว อ้าว become baby
อ่าฮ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 ่า
baby เอฟ บี ไอ
อ้าวกลายเป็นเด็กหมดเลย
โอ้โห
โอ้แล้วแล้วเนี่ยลุงลังไปหมดเลย
บอกบอกนะใครได้ผัวเงี้ยรักตายเลยไหม
พ่อครับพ่อพ่ออยากได้รถอ่ะพ่อ
และ
แล้วแล้วแล้วแม่หายไปไหนหมดเลยแล้วไอ้พ่อเลี้ยงอ่ะ
แม่ตายหมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
สู้ชีวิตมากเลยเบิร์ดแกต้องเป็นแม่แกพวกเด็กพวกนี้แทนละ
เฮ้ยก่อนทำไมออกไป ชิวออกไป
ไม่ไม่ไม่ต้องชงยัดผงให้เด็กกินเลยลูกแม่มีวิธีป้อนนมแบบใหม่ลูกใช้จมูกอะสูดเลย
โอ้
เข้ามา
โห
อ๋อ
ใครอยากจะได้อะไรบอกมาลูกๆ
อยากได้ไอ้ไอ้เนี่ยแต่เป็นแต่เป็นสีเขียวอะ
อยากได้รถถัง
อยากได้รถถังเหมือนกัน
ไหนว่าสีเขียวอะไรอ่ะไอ้นี่เหรอเอาอะไรมาให้พ่อเนี่ย
ลูกโป่ง
พ่อ
ฮะมีอะไรลูก
อยากได้พรมอยากได้พรมอันนี้
เอาเสื่อที่เอาเสื่อที่บ้านเราไปเล่นไปก่อนลูกที่รักเรามากับลูกดี
จับถ่วงนะ
ต้องการหลับแล้ว
ฮะ
โยนโยนทิ้งโยนทิ้งแม่น้ำไหม
บ้าใจร้ายใจดำเกินไปนะแกไม่ใช่มนุษย์แล้วเราต้องรับผิดชอบสิ
โอ้ไม่ต้องชอบอะไรทั้งนั้นอะโยนทิ้งเลย
ชั่วช้า
เกิดมาทำไมก็ไม่รู้
พ่อพูดแบบนี้อย่าเสียใจอ่ะ
อีนู่นนู่นไม่ใช่พ่อลูก
<laughs> พ่อรักก็ดี
นี่ไอ้นี่อะไรแคมป์เหรอ
นั่นสิ
แคมป์แหละโอ้แคมป์จริงเลย
สา ศาลาพักใจลูก
รักลูกเหรอ
หลับนะลูกหลับนะลูกเราไม่ต้องตื่นขึ้นมากันลูกโอ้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 ต้องเสีย Robux ด้วยโอ้แฟนนอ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 น
อะไรวะเนี่ย
แหวแหวนอนกันอะไรเงี้ยแหว
เด็กๆนอนได้แล้วผู้ใหญ่จะคุยกันได้เปล่า
แหวแหว
อ่านอนนะ
จักรยาน เออเผาเอ้ยมีไฟแช็กปะ
ช่าง ช่างมันช่างมันไม่ต้องไปยุ่ง
มีไฟแช็กปะ
รีบไปกันเลย
มีไฟแช็กมีไฟปะมีไฟแช็กปะ
จะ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 ทำอะไรหลักฐานทำไมอะ
น้ำมันปะเผาเผาทิ้งเลย ทำไมอ่ะเดี๋ยวโดนจับดิเผาทิ้งดิ
อยู่มาบานเรียกร้องแน่นอนทำกันอ้าวเฮ้ยไอ้แซนด์วิชเฮฟวี่ดีป่ะ
เหลือมาเหลือมาเฮ้ยมันวับมา
เฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นมาขึ้นมานี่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 คนนี้คนนี้จอย
เพื่อนกู
รอก่อนครับ รับ
พยายามวิ่งหนีเลย
รับรับสักคนไปเลี้ยงได้ไหมครับเฮ้ยร้านไอติมช็อกโกแลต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 ไป
นี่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 
ไอไอไอลูก boxing ไปเล่นกับพวกเพนกวินไปลูกไปไปเล่นไปเล่นไปเนี่ยไปเล่นไป
ไม่ไป
เพนกวินสีทองไอ้นี่ลูกเจี๊ยบปะเนี่ย ไงคนฉลาดเอาปลาทองมาให้ฉันพวกเขาอยู่ข้างหลังหญิงสาวอ่ะเอาปลาทองมา โอ้ยยัดตัง Robux อีกแล้วโอ้เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้โหสองร้อยบาทเลยเหรอ
เสียตังค์
เออมันหาตังยังไงวะเออมันต้องหาตังได้ใช่ปะ
ก็นี่ไงเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสัตว์อะสัตว์เวลาทำอะไรตอนสัตว์มันให้ตังค์อะ
มันมีงานที่เป็นงานจริงๆอะมีจำได้เลยพิซซ่าแบบทำเมื่อก่อนเล่นบ่อยทำพิซซ่า
มันเอาออกตั้งนานแล้วเว้นไงเท่ปะเหมือนเดิมเปียบ
อู้ อู้
ไงวะ
<laughs> ไม่มีความแตกต่างกันเลยโอ้มันมีอาหารอะไรให้ปลดล็อกเยอะเลยมันมีระดับ legendary อะไรใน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 ด้านขวาของที่ต้องปลดล็อกอะก็ต้องซื้อมาครอบครองในตัวให้ได้ไง
เดี๋ยวนะพ่อตอนแรกเรามีสามคนพี่เหรอลูกเราทำไมเหลือคนเดียวแล้วเหลือหนูคนเดียวอ่ะ
ตายหมดแล้วลูกไล่ไล่ไล่เรือไอเรือเนี่ย
เนี่ย
Pirates of the Caribbean เลยเนี่ย
อยากขึ้นเรือพ่ออยากขึ้นเรือ
ยิงลูก <laughs> ยิงลูกทิ้ง
เดี๋ยวใจเย็นนะ
ยิงลูกยิงลูกทิ้งไปหาสุดโอ้ยร้านโอ้สวยสุดละร้าน้
โอ
ร้านของเล่น
โอ้โหอะไรเนี่ย
สวยสุดละเนี่ย
พ่ออยากได้ตุ๊กตาฝั่งขวา
อะไรอะลูก
อยากได้ตุ๊กตา
เดี๋ยวพ่อเอาดินเหนียวมาปั้นเป็นตุ๊กตาให้ลูกไม่ต้องไม่ต้องซื้อไม่ต้องพ่อไม่มีตังค์อะลูกปั้นวัวปั้นควายให้ลูกเล่นอะ
อยากได้ทุกอย่างในร้านเลย
เฮ้ยมันมีมันมีเหมือนให้เราโดดเดี๋ยวโดดขึ้นจรวดไป
ช่วยไม่ได้ช่วยด้วย
ขึ้นรถไฟดีกว่า
มีอะไร
เว้นเคยเห็นนายตกตายปะ
ด้านบนมันว่างเปล่า
โอ้ยพ่อขับอะไรเนี่ยพ่อ
พ่อพยายามยกล้ออยู่ลูกอะไรอะเบสช็อปอะไรวะร้านนี้ยังไม่ได้เข้าเลยร้านเล็กๆอะ
เข้าไปดิ ร้านมาเป็นลูกเหรอ
อืม
ร้านมันมันมันขายพวกของแคมปิ้งอะอย่างน้อยก็ซื้อไอ้ไม้ไอ้ไฟเย็นให้ได้ไฟเย็นเล่นไฟเย็น
แมวมันหิว
เล่นเล่นเล่นซื้อให้หน่อย
นี่ไงพ่อซื้อให้แล้วลูกเห็นป่ะข้างในจะเห็น Easter egg เหมือนไข่ยิ้มมึงอะ
เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
คือไอไอเอาให้นายออกกันดิ
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วเออ
และและในชุด
ไอ้ไอ้นายขี้
แล้วถือรถเออแล้วให้นายขี่
เฮ้ยเข้าไปเจอเจออะไร
โอ้
แล้วเราจะพยายามจะเอาจะบักเข้าไปเอาของอีกอะข้างในมีอะไรอะ
ฮะ
เอาเอา
เอ้า
ไปเดี๋ยวนะ
เอา
เนี่ย
เอ้า
เอา
เอา
เอ้า
โอ้ยโง่
เอา
เอาโง่โง่ไปตั้งนานเอาเราไม่ได้ฉลาดเว้ยเราคิดไปเองเว้ยมโนไปเองว่าเราฉลาดเว้ย
<laughs>
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วขวาปะไอ้เหยี่ยมส้มมาตอนที่จะสร้างครอบครัวหรือยัง
อะไร
Add someone your family walk up to them add someone เอ้ยมาเป็นครอบครัวเดียวกันดีกว่าเพื่อนนี่ไงเห็นเปล่า
วะ
เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วขโมยแรมคอมไป เห็นป่ะที่มันเป็นขโมยแรมคอมสมัยตอนตอนฉันเรียนอะมันมีอะเรื่องขโมยแรมคอมห้องคอมไม่โรงเรียนไปใช้ที่บ้านนะ เอ้ยไปเก่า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  เฮ้ยนี่มันมันมี quest มี quest board login ติดต่อกันสามวันรับร้อยบาท
คืออะไรวะ
ซื้อกล่องกาชาแพงยังไม่ได้ <laughs> เอาล่ะคอนโดสำหรับคลิป Roblox ในคลิปนี้กับเกม Adopt Me ก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนความคิดเลยนะ ไม่มาเล่นต่อละ มันไม่มีอะไรแล้วอะหรือเราพลาดอะไรหรือเปล่าเด็กๆเม้นได้นะว่าเราลืมทำอะไรที่มันน่าสนใจหรือเปล่าแต่เราดูแล้วจริงๆมันมีอยู่แค่นี้มันเน้น roleplay อะแต่คลิปสนุกแน่นอนด้วยการตัดต่อของโซเจอร์ยังไงล่ะสนุกใช่ไหมล่ะดูมันจะจบเนี่ยใครดูมันจะจบต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคอนเทนต์เกม Roblox หรือเกมอื่นๆลงช่องต่อในอนาคตด้วยสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันศุกร์หนา